โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Crisis Action นะครับผม ก็ จะมา เล่นอีกครั้งครับแบบให้แบบลื่นๆนะครับ เพื่อนผมก็บอกมาให้แบบ เปลี่ยนใหม่ดีอย่างนี้ครับ โอเคก็จะมาเล่นโหมดนี้ก่อนไม่เล่นนี้ เดี๋ยวเราตัดไปก่อนนะครับ โอเคมากันแล้ว ก็จะมาเล่นต่อ แบบลื่นๆ เอาเพื่อนตรงนี้ว่ะ โอเค ก็จริงๆผมชวนคุณมิโนฮาเระมาแล้วแหละ แต่เขาไม่มานะครับ แต่ละคนอาจจะรู้จักนะครับแตงกวานะครับโอเคก็เขาชื่อมิโนฮาเระครับ channel เขา แต่เขาไม่มาครับเสียดายครับ ต่อต้านไป จะเตะผมเหรอ เตะก็แล้วแต่นะจะเสียใจนะ มาเลย จะสู้เหรอจะสู้เหรอ ผิดพลาด ฆ่าไปหนึ่ง เดี๋ยว โอเคจัดการอาจจะแหลกๆนะครับเน็ตน่าจะกะ ยิง เอ้ยลุมได้อยู่ว่ะ เอื้อ ตายเลย เวล25ดูก่อน โอเคตายละนี่ครับผม อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตัดไปเล่นกันเลยครับ โอเคครับก็ทีมผมก็แพ้อีกแล้ว อะไรเนี่ยมันเป็นปล่อยไม่ได้เราจะเล่น2ครั้งครับ น่าจะลื่นนะปรับใหม่แล้วเนี่ย770 720p เลยเนี่ยอัดแบบเต็มยัดเลย จะฆ่าเพื่อนผมเหรอ จะฆ่าเหรอจะฆ่าเหรอแก้แค้นแม่ง ครับเสียงเกมดังขอไปลดโอเค เอื้อ ตายเลยโอ้โหแม่นมากอยู่ไกลด้วย จะดูแบบนี้เอามุมมองแบบ เปลี่ยนมุมมองต่อต้านต่อต้าน จะเตะผมทำไมเนี่ย ไม่ได้ดำเนินการเหรอแล้วผมทำไมสู้ได้เนี่ยมันบอกไม่ได้ดำเนินการเป็นเวลานานเอ้าทำไมผมเล่น ต้องใส่หน้าไปครับแบบว่าแบบนี้ ไปกับโอเค ไป ปืนผมก็ไม่ได้โหดนะแหลกแล้วเนี่ย ทำไมแหลก เป็นเพราะเน็ตเหรอหรือยังไง มาถึงก็ headshot เดี๋ยวตัดไปเล่นกันเลย ดูสักนิดหนึ่ง เจอคนเวลเยอะละนี่ครับปืนแล้วเนี่ยโอ้โห โอเค เดี๋ยวตัดไปเล่นครับ ก็ชนะ นะครับผม อาจจะพลิกเกมนะ มีคนเวลเยอะแล้วก็โหดมากอยู่ด้วย ปืนก็โหด เขาแก้บั๊กละโอเคเพราะว่าผมโอ้โหเจอละ เจอละเจอละเจอละเอื้อ What the fuck เย้ย เพราะอะไร แค่แค้นหน่อยเพื่อนเนี่ยเมื่อกี้ก็ชนะคนเนี้ยเพราะคนเนี้ย โอเค อาจจะเห็นเป็นแบบนี้ครับโอเครับชนะเว้ย ก็เริ่มดีแล้วแต่ผมแหลกแล้วเนี่ย4 นาทีโอเคไว้4 นาที 10 วิ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมจะดูส่องตรงนี้ส่องแนว ส่องแนว โอเคข้าผมเหรอ ดูก่อนดูก่อน ยิงไปก่อน เนี่ยปืนมันชอบมาช้า ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ มีโนฮาเล่เขาเล่นกับบอทนะครับ ผมมาเล่นกับคน โอเค เดี๋ยวจะตัดนะครับ ก็แพ้นะครับรอบล้มเหลว โอเคโอเคไปรอดไปรอด เอาโดดขึ้นได้ไงวะ โหนะเนี่ยเราเล่นนะครับกาก ดูดิ ไม่มีว่ะ ผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะว่าผมเล่นยังไงสเต็ปผมครับก็สับไปสับมาแบบนี้แหละ ปึ๊บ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 นะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บไม่มี ด้านไหนด้านไหน ไม่มีไม่มี นี่ตกนะครับ เราจะเล่นแบบอย่างรวดเร็ว และสเต็ปขั้นเทพ เอาด้านไหนวะ โอเคยิงขาโอเค ก็ชนะไปแล้วนะครับอีกตาเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับก็หาห้องเจอกันแล้วนะครับผมก็จะเล่นห้องนี้นะ โอเค โอเคโอเค ก็น่าจะมีบ้างฮะมีโนฮาเละอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเจ้า มันเจอว่ะ ก็น่าจะรู้ว่าเขาอยู่ไหน ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ เขาต้องมันโดดนะมีโนฮาเละไม่โดดเลย ต้องขยันครับ ขยันโดด เห็นแล้วครับ นี่ครับ สเต็ปผมก็โหดอยู่ละก็เสียงอีกน่าจะดังครับ อ้าวไม่มีเสียงเลยโอเคนิดนึง ไม่มีนิดนึง ไม่ตัดก็ได้ครับแต่ผมชอบตัด โอเค เพื่อนเราฆ่าได้นะครับก็จะเล่นให้ดูแป๊บเดียวก็ถ้าตรงนี้ประมาณ10ก็พอละ งั้นก็ตรงนี้ก็10ไม่งั้นก็8นาทีอะ9นาทีพอ ครับ ตรงไหนวะ ไม่มี เดี๋ยวครับ อึด อึดอึดอ้าว โอเคเขาน่าจะหันมาแล้วแหละ เราแหลก โอเค ตรงนี้จะอันนี้ยังอะไรนะ10 9ดิ ปุ๊บแบะแบะ มาแล้ว เอาลาดผมเฉยเลย เสียงบักโอเคเจอครับเอาไม่ใช่ นั่นแหละ โอเคฆ่าได้แล้วมั้ง เอาไม่ตายเฉยดิโอ้กว่าจะตาย อุ้ยโอ้โหตายละ เอาตรงนี้เป็น10แล้วกัน ก็จะพอแล้วก็ออกจากห้อง โอเคมันอยู่ด้านซ้าย มันอยู่ด้านซ้ายเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวโอเคจัดการเรียบร้อย ก็อาจจะลื่นครับก็อยากให้ลื่นครับ เอื้อ ผมมาตายโหงเลยฮะตรงนี้ ต้องคิวได้เยอะๆนะครับ โอเค ยุงเริ่มกัดแล้วเนี่ย มาอัดแบบเลิกโรงเรียนมาก็อัดแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะไปทำงานครับ โอเค แก้แค้นไปดิเอา โดดมาด้านหลังดิอ้าว ตรงนี้เลยแล้วครับก็ จะไปปิดคลิปก่อนนะครับผมก็9นาทีแล้ว ลงอีกนานเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอลาไปแล้วนะครับ คุณอาจจะได้รับชมกันเต็มอิ่มสำหรับ เมื่อกี้ครับ Rank Match นะครับผม ก็วันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับกับเกม Chris X Jason อ้าว Chris X Station นะครับ โอเค ก็วันนี้ครับ ก็ไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ แชร์สำคัญที่สุดกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม